ไฟฟ้าคู่นะครับ859นะครับนะดูรถนะเดิมๆสวยๆเนียนๆนะครับ book service ครบนะครับเครื่องมือแม่แรงอุปกรณ์นะดูนะนี่ คู่มือมีให้นะครับ book service warranty นะครับ book service warranty คันนี้เลขไมล์95,000นะครับตอนนี้เข้าศูนย์ตอนเลขไมล์สุดท้ายคือ 87,000 ตอนระยะ 90,000 กิโลเข้าตรงระยะต่อไปก็คือ 100,000 โลนะครับสบายใจเรื่อง maintenance เพราะว่าคันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการ นะครับกุญแจ smart keyless ครบ 2 ดอกราคาลดไป 130,000นะครับตอนนี้เหลือเพียง 859,000 บาทนะครับกับเจ้าตัว Honda Accord นะครับที่สุดแล้วของที่สุดนะครับคันนี้คือสีเทา 1.5 EL Turbo ครับ สวัสดีครับสวัสดี FC ครับวันนี้อยู่ผมเนทออโต้นะครับวันนี้เอารถมาหั่นราคาอีกแล้วนะครับสำหรับใครที่เป็น FC ผมที่ผมเคยแจ้งไว้เนาะที่ผมบอกว่าปรับราคาทั้งบริษัทเราปรับจริงนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ราคาหายไป ประมาณ 130,000นะคันนี้คันเดียวเลยนะลดราคาไป 130,000นะครับคันนี้คือ Honda Accord นะครับเป็นโฉมปัจจุบันเลยนะเป็น G10 นะโฉมปัจจุบันเลยเป็นเครื่องยนต์ 1.5 นะครับเทอร์โบนะรุ่นนี้เป็นรุ่น EL สีเทาดำ นะครับเป็นรถโฉมปัจจุบันเลย Minor Change ล่าสุดเลย นะครับระบบด้านหน้าส่องสว่างเป็น LED หมดแล้วนะครับนะราคาเดิมนะตอนที่ตั้งไว้ตอนแรกมันอยู่ 989,000 นะครับวันนี้ราคาใหม่ลดไป 130,000 บาทเหลือ 859,000 เหลือ 859,000 จริงๆนะฟรีดาวน์ผ่อน 16,000 นะครับราคานี้ ถูกกว่าป้ายแดงเยอะมาก นะครับผมบอกเลยคันนี้มือเดียวป้ายแดงไมล์ 90,000 นะครับ ด้านหน้านี่กระจังตรงรุ่นเลยนะครับเป็นตัว Accord นะครับ G10 1.5 EL Turbo นะครับ ไฟหน้าเป็น Full LED นะครับเป็น Full LED แล้วคือจะไม่มีตัวหลอดที่เป็นหลอดไส้เลยนะครับจะเป็นไฟหน้า LED เต็มดวงแบบนี้ นะครับเต็มดวงเลยนะและคันนี้ประวัติเข้าศูนย์ทุกระยะเพราะว่าเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการ นะครับรถปี 2019 นะ3 ปีปลดนะครับเราประมูลเข้ามานะครับกระจังหน้าโครเมียมตรงรุ่น นะครับ ตัวนี้รถเข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะมีคู่มือ book service ครบนะครับไฟหน้า LED นะครับมาพร้อมตัว Daytime Running Light นะเขาเรียกว่าไฟหน้าแบบ full set แบบนี้ก็คือเต็มหมดเลยนะครับสีเดิมทั้งคันนะครับชุดกันชนหน้าสนิทเลยนะแล้วดูเงาแสง นะครับเงาแสงรถตั้งแต่ข้างหน้ายันข้างหลังนะครับสีเดียวกันทั้งคันหมดเลย นะครับคันนี้เป็นดิสเบรก4ล้อนะครับคันนี้ก็รัดด้วยยางตัวโยโกฮาม่ามาให้ นะยางเป็นของรุ่นแอดแวนนะครับโยโกฮาม่านะยางก็เป็นปี 21 นะครับเป็นยางแบบว่า inside outside มันจะมีหน้าเดียว ถ้าจะสับอะไรก็ต้องถอดสลับล้อเอา นะครับเป็นดิส4ล้อช่วงล่างเดิม นะครับ Accord ถือว่าเป็นรถผู้บริหารระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวรถเนี่ยความยาวความกว้างนี่สุดยอดเลยนะถ้าเทียบกับพวก Toyota Camry ก็ไซส์แบบ มาตรฐานรถใหญ่นะครับ เป็นเก๋งไซส์ใหญ่นะกระจก Honda แท้เดิมนะครับบานหน้า นะภาษีต่อแล้ว นะหมด67นะคันนี้ลดราคาไป130,000นะครับป้ายแดงมือเดียวกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับกุญแจ smart keyless 2ดอก นะครับตัวรถ standard เดิมโรงงานนะครับรับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานเช่นกันที่เอามารีวิวซ้ำวันนี้เพราะว่า ด้วยราคาที่ปรับใหม่นะครับประหยัดไป 130,000 บาท นะครับเหลือ 859,000 บาทกับ Honda Accord นะครับ 1.5 EL Turbo คันนี้นะเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะเป็นเครื่องยนต์ 1,500 cc นะครับจริงๆมันก็เป็นเครื่องยนต์ ตัว L15 นะที่อยู่ในรถตระกูล Honda ทั้งหลายนะครับเราแต่ว่ามันมาปรับใหม่นะทำงานควบคู่กับตัว Turbo Charge นะครับแล้วก็มีการปรับ detail เล็กๆน้อยๆนะครับทำให้มีแรงม้าแรงบิดค่อนข้างเยอะนะครับรถสมัยใหม่เดี๋ยวนี้นะครับเขานิยมใช้รถเครื่องยนต์เล็ก นะแล้วก็มีระบบอัดอากาศเข้าไปแทนนะครับมันจะดีตรงไหนรู้ไหมมันดีเรื่องภาษี ยิ่ง CC รถน้อยภาษีรถยิ่งถูกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นระบบเกียร์ CVT ตัวใหม่เช่นกันนะครับ Accord ถ้าใครเคยได้ขับก็จะรู้ว่าขับสนุกนะครับเป็นรถขนาดใหญ่แต่ไม่อืดแน่นอนนะครับแล้วภายในอย่างกว้างเลย นะครับอันนี้ไฟท้ายเป็น LED นะครับเป็น LED มีแค่ไฟเลี้ยวกับไฟถอยที่เป็นหลอดไส้นะครับตัวนี้เป็นไฟ LED เต็มดวง นะครับนะสีเดิมสวยๆนะครับกันชนแนบสนิท นะครับไฟทับทิมเป็นหลอดยาวเลยนะเป็นหลอดใหญ่เลย นะคันนี้มีกล้องถอยหลังให้เรียบร้อยนะครับคันนี้คือรถแบบเดิมเลยนะไม่ได้มีชุดแต่งไม่ได้มีอะไรเลยนะครับเป็นรถแบบ standard เลย นะครับ แล้วห้องเก็บสัมภาระตอนหลังเนี่ย กว้างเลย กว้างต้องบอกว่าไม่แพ้ตัวแคปรี่เลยนะครับนะไม่มีพื้นที่ตรงไหนที่ใช้งานไม่ได้ในด้านหลังนะครับ กว้างสุดๆนะกว้างสุดๆนะครับเบาะแถว2นั้นก็เปิดเก็บของหยิบของได้นะครับตัวนี้ก็มีถาดยางให้เรียบร้อย นะครับ เครื่องมืออยู่ครบ นะครับแม่แรงที่ขันล้อทุกอย่างเดิมครบหมด นะครับโครงสร้างตัวรถนะครับรับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับนี่ดูโครงสร้าง นะครับล้ออะไหล่เดิม นะครับโครงสร้างซีลทางมะพร้าวเดิมหมด นะครับอันนี้คือซีลโรงงานนะ สีนี้คือซีลโรงงาน นะครับผมบอกเลยว่า คุ้มๆคันนี้ นะคุ้มๆนะครับฝาท้ายนี่เดี๋ยวให้ดู นะครับซีลเป็นไง เดิมสนิทเดิมสนิทนะไฟท้ายแท้ นะครับ รถสวยๆนะดูนี่เป็นไงข้างใน นะหัวน็อตไม่มีขยับนะหัวน็อตไม่มีขยับฝาท้ายอันนี้ไม่เคยแกะไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยทำสี นะครับนะแล้วสีตัวรถนะสังเกตได้เลยจากเงานะครับตอนนี้เวลา5 โมงแล้ว นะครับจริงๆว่าจะไม่ถ่ายแล้วนะ <laughs> มันเย็นแล้วแต่ว่าพอดีพรุ่งนี้หยุด นะครับก็เลยต้องจัดให้สักหน่อยนะดิสเบรก4ล้อนะยางตัวนี้ก็เป็นยางแอดแวน นะเขาเรียกว่ายางมีแบรนด์นะยางตัวนี้นุ่มเงียบหนึบและแพงด้วย นะเบิกใหม่เส้นหนึ่งก็ประมาณ 8,000 ได้นะสำหรับยางตัวนี้ นะครับแล้วดูนะภายในเป็นโทนสีเบจแต่ว่าเป็นออกแบบมันจะไม่ออกเหลือง มันจะออกขาวๆนิดนึงนะครีมๆนะสีจะเป็นครีมๆแล้วตัวทรงตัวเบาะเนี่ยก็จะรับเอวไหล่หลังหมดเลยนะสมบูรณ์ นะแผงประตูเป็นพลาสติกแข็งขึ้นรูปนะครับแล้วก็หุ้มด้วยหนัง นะครับก็หุ้มด้วยหนังนะครับสลับกับลายไม้ สลับกับลายไม้ตรงนี้ที่เป็นลายแบบด้านๆนะครับกระจกของเขาที่อยู่ตามนี้เป็นออโต้หมดเลยนะสังเกตจากขีดตัวนี้ นะครับคันนี้ก็ติดฟิล์มลามิน่ามาให้นะครับแล้วก็โลโก้ Honda ที่กระจกนะครับคันนี้รถกระจกเดิมทุกบาน นะครับภายในของ Accord นะก็จะต้องบอกเลยว่ากว้างนั่งสบาย นะมีตัว ลำโพงด้านหลังมีอะไรให้เรียบร้อย นะครับ ตัวนี้ครบๆเลยนะเรื่องการใช้งานนะเป็นรถผู้บริหารแท้เลยขนาดแท้เลย นะครับสวยๆ นะครับดูโครงสร้าง เป็นไง ดูเม็ดอาร์คครบเลย 859,000 บาทกับราคาที่ปรับใหม่ นะรอยคีบ robot ยังอยู่เลยนะรถคันนี้ไม่เคยทำสีนอกใน นะสีเดิม นะครับผมการันตีตลอดอายุการใช้งานนะคันนี้เราแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย1ปีนะครับมีแอร์หลังนะตัวเบาะ Accord เนี่ยถ้าเอาจริงๆถ้ามองว่าแบบพูดแบบไม่น่าเกลียดเลยคือเอาจริงผมว่านั่งสบายกว่าแคมรี่นะ เพราะว่าระดับการนั่งของตัวเบาะเนี่ยมันจะมีความลาดไปด้านหลังมันทำให้แบบรับสรีระ คนนั่งพอสมควรนะครับแต่ข้างหลังเนี่ยกว้างพอๆกันนะ Accord กับ Camry มันเป็นรถที่เขาเรียกว่ามันเป็นคู่แข่งกันจริงๆ นะครับแต่หลายท่านเลือก Camry เพราะว่าด้วยราคา นะ ราคา Honda มันค่อนข้างแข็งนิดนึง นะครับแต่ว่าคันนี้เราขายแบบขาดทุนเลย 859,000 บาทนะครับได้ Honda Accord G10 เครื่องยนต์ตัวใหม่คันนี้เป็นรุ่นรองท็อป EL นะ มันจะมี RS อีกตัวหนึ่งนะครับ นะแผ่นเพจเดิมอยู่ครบ นะครับซอกประตูซอก A ซอก B เดิมสนิท นะครับ ดูได้เลยนี่สติกเกอร์เดิมอยู่ครบ นะครับโครงสร้างด้านข้างนะดึงลงมาดูได้นี่ นะครับทั้งคัน นะทั้งคันรถไม่เคยกลิ้งตีลังกาอะไรไม่มีแน่นอนนะครับ รถเรา จริงๆรถที่เป็นรถหน่วยงานนะมันดีตรงนี้แหละนะไอตัวเรื่องพวกประวัติศูนย์ทุกอย่าง มันมีให้ นะมันมีให้ นะอย่างเช่นคันนี้คู่มือ warranty มีให้ นะ ก็เข้าถึงระยะ 90,000 ตอนนี้รถเลขไมล์ 95,000 นะครับก็เข้าตรงนะ 90,000 ก็เข้าตั้งแต่แรกมาเหมือนกันนะก็เข้าตรง 90,000 นะคู่มือมีให้ book service มีให้นะครับผมบอกแล้วว่ารถที่เป็นรถผู้บริหารหรือว่ารถหน่วยงานปลดเนี่ยมันจะดีตรงนี้อย่างหนึ่งบางท่านรถบ้านก็ดี ถ้าเอกสารอยู่ครบส่วนใหญ่รถบ้านบางทีเอกสารไม่ค่อยอยู่นะมันก็คุยลำบากนิดนึง นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมฝั่งนู้นผมจะไปเปิดตัวหน้าจอที่เป็นจอตัว iTouch ของ Honda ตัวนี้นะที่มันเป็นจอตั้งขึ้นมาแล้วกุญแจเป็น Smart Keyless 2 ดอกกุญแจตัวนี้ก็จะทำระบบเหมือน Honda Civic ได้ก็คือเป็น remote start นั่นเองนะครับกดล็อกรถกดปุ่มนี้ค้างไว้นะรถสตาร์ทเอง นะครับเหมือนในตัวพวก Civic FC ต่างๆนะเบาะเป็น Memory เห็นไหมครับเขาเลื่อนเอง นะครับเบาะเป็น Memory Seat นะเปิดประตูมามันเลื่อนตำแหน่งให้เลย นะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่นะครับ Memory Seat 2 จุด นะครับเมื่อสักครู่มันบันทึกไว้แต่ไม่รู้บันทึกของใคร นะครับกระจกเป็นออโต้นะครับ central lock ปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้า ปุ่มเปิดฝาท้ายอยู่ตรงนี้นะครับเปิดฝาท้ายอยู่ตรงนี้ นะครับปุ่ม Engine Start นะพร้อมใช้งานนะครับหน้าจอนะความสว่าง Traction Control มีให้นะครับเนาะแต่ผมขออนุญาตปรับเบาะนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวขาติด นะครับขาค่อนข้างยาว นะครับนี่อ่ะมาเข้ามาข้างในละ นะครับเข้ามาข้างในแล้วของตัว Honda คันนี้ นะผมเหยียบเบรกผมกดปุ่ม start เลย ดูหน้าจอ นะครับ มีรถสวยๆเดิมๆเป็นแบบนี้ นะครับไมล์ 95,000นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะเปิดแอร์ก่อน นะผมกด auto เลย นะครับเปิดแอร์เลยกด auto เลย นะครับ ระบบส่องสว่างคันนี้นะครับเป็น เขาเรียกว่าเป็นแบบว่าแอร์แบบ dual zone นะครับซ้ายขวา นะเดี๋ยวผมปิดก่อนใช้มันเป็น dual zone นี่ ฝั่งนี้ 25.5 ฝั่งนี้ 24 นะครับมาเลือกได้ว่าจะเอาเป็นซิงเกิลหรือ dual zone นะครับส่วนใหญ่ก็ เขาจะใช้เป็น single zone น่าง่ายสุด จริงๆ Air Dual Zone มัน ถ้ามองจริงความต่างมันแทบไม่มีเลยนะ ฝั่งถึงฝั่งนี้เปิด 19 ฝั่งนี้เปิด 25 แต่รถอยู่ในรถคันเดียวกันนะ นึกออกไหมมันก็ทำให้อาจจะทำให้ระบบแอร์ทำงานน้อยลงแค่นั้น นะครับทำงานน้อยลง เฉยๆ นะหน้าจอตัวนี้เป็นจอ ของ Honda เลยนะครับเป็นจอแท้เดิมโรงงาน นะมันก็จะมี FM AM นะครับมีกล้องมี ปุ่มกดกลับบ้านนะหลงทางกดปุ่มนี้ไม่ใช่นะผมพูดเล่นนะ USB มี 2 พอร์ตนะครับบลูทูธได้ นะครับใช้ได้หมดนะตัวนี้ พวกแอปพลิเคชันเข็มทิศทุกอย่างมีหมดครบ นะครับแล้วก็เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังนะเข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บ กล้องก็จะขึ้นเวลากล้องขึ้นมันจะมี3ระดับให้เราดู นะครับให้เราดูว่าเราถนัดใช้แบบไหนนะอันนี้จะส่องตรงลงไปเลย นะครับ นะตอนแรกปรับเป็นแบบนี้ไว้นะครับเป็นเลนส์แบบตัว U นะครับในนี้ก็จะมีตัว outlet มีตัว power outlet แล้วก็ USB ที่มีลักษณะเหมือนโทรศัพท์ตัวเนี้ย คือเสียบแล้วถ้าใช้สายแท้เสียบ นะครับมันจะซิงค์ ข้อมูล Google Map อะไรต่างๆขึ้นหน้าจอนี้นะ มันจะขึ้นหน้าจอนี้นะใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ Apple นะในที่เท้าแขนก็จะมีอีกหนึ่งจุดมันอยู่ด้านล่างตรงนั้น นะครับ นะตัวนี้ โหมดการขับขี่มีให้ 3 โหมด Eco Mode แล้วก็โหมดธรรมดาแล้วก็โหมดสปอร์ตนะครับเบรกมือก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้า นะครับเบรกมือไฟฟ้านะครับเดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะผมกด Eco จะดูหน้าจอนะครับผมกด Eco ปุ๊บหน้าจอเป็นสีเขียว เห็นไหม อันนี้คือผมปิดนะ อันนี้คือโหมด normal นะครับ ถ้ากดอีกทีหนึ่งเป็นสีแดงนี่คือโหมดสปอร์ต เห็นตัวหนังสือที่มันขึ้นไหมตัวสปอร์ต นะครับ อันนี้คือ eco จะมีรูปใบไม้นะครับ รถจะมันหน่วงหน่วงคันเร่งและประหยัดน้ำมัน แต่ถ้าเป็นโหมดสปอร์ต รถมันจะตอบสนองคันเร่งค่อนข้างดี นะ จะขับสนุกมากขึ้น นะครับ พวงมาลัยก็จะเป็น full multi function เลยซ้ายขวา นะมี cruise control มาให้ตัวนี้ นะครับ มาพร้อมระบบเกียร์ paddle shift นะบวกลบมีให้ที่ปัดน้ำฝนออโต้ นะครับที่ปัดน้ำฝนเป็นออโต้นะครับ แล้วก็ไฟหน้าเปิดปิดออโต้ นะครับ ตัวนี้ที่สำคัญคือมีตัว lane watch มาให้เนี่ย กด พอกดปุ๊บภาพจะขึ้นมุมที่อยู่ซ้ายมือ คือมุมอับสายตาที่อยู่ด้านซ้ายของเรา นะครับ อันนี้คือวิธีการใช้งานนะครับ หรือจะเปิดไฟเลี้ยวเฉยๆก็ได้เนี่ยพอเปิดไฟเลี้ยวนะ เปิดไฟเลี้ยวปุ๊บมันก็จะตัดขึ้นเลยนะครับ เวลาปิดมันก็จะ drop หรือว่าถ้าเรายังไม่เลี้ยวเราจะกดดูเฉยๆแล้วก็กดที่ก้านไฟเลี้ยวแค่นั้นเอง นะครับ อันนี้คือการใช้งานของเขา เนาะนะครับ เดี๋ยว ให้ชมห้องเครื่องนะครับ จะได้ตัดสินใจได้เลยว่า จะเอาไหม Accord คันนี้จะเอาไหมกับส่วนลด 130,000 บาท นะครับ ส่วนลด 130,000 บาท ราคาเดิมนะครับ 989 นะครับ ราคาเดิม 989 นะครับ ราคาใหม่นะ 859,000 บาท 859,000 บาท ผมบอกเลยว่าคุ้มๆแบบจุกๆนะครับ 859,000 บาทนะครับคันนี้ นะครับ อาจจะถ่ายนานหน่อยเพราะว่าผมอยากให้ดูออปชันเล็กๆ น้อยๆของยกตัว Honda นะครับจริงๆออปชันนะมันจะมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ถ้าเป็นเรื่องการใช้งาน Honda เขาจะเน้นไปที่เครื่องยนต์ เขาจะเน้นไปที่เครื่องยนต์เป็นหลักเลยนะครับ เรื่องการใช้งานเรื่องการดูแล ออปชันก็เอามีแค่พอใช้พอประมาณล็อกความเร็ว cruise control เกียร์ paddle shift ไฟหน้าเปิดปิดออโต้ lane watch แค่นั้น เขาทำ lane watch มาแทน blind spot ถ้าเป็นโตโยต้ามันจะเป็น blind spot นะครับ มันก็มีความต่างกันอยู่เท่านี้แต่เครื่องยนต์นี่ผมบอกเลยว่ากินขาด นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ Dream Earth นะครับ เป็นบล็อก L15 เป็นเครื่องยนต์ 1,500 cc เทอร์โบเดี่ยว นะครับ ตัวเทอร์โบอยู่หน้านะ มันจะมีแผ่นกันความร้อนอยู่ตรงนี้ นะ เครื่องยนต์เป็นตัว 4 สูบเรียงนะ อันนี้เป็นคอยล์แยกอิสระ นะครับ ระบบเกียร์ CVT นะครับ นะ แล้วก็โครงสร้างตัวรถนะครับ ดูดีๆนะ นะ เห็นไหมว่าเดิมไหมเม็ดอาร์คครบนะ ซีลเดิมครบ นะครับเม็ดอาร์คด้านบนนะครับ กิบกิบแบบนี้ นะครับ ตัวรถคันนี้ไม่เคยกระทบเลยนะไม่เคยกระทบเลย ดูฝากระโปรงนะหัวน็อตเดิม นะครับ นะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ที่ถูกพัฒนามาใหม่นะใช้ turbocharger นะเป็นตัวอัดอากาศนะเพิ่มแรงบิดแรงม้านะครับ เพราะว่า หลายท่านกังวลว่าเฮ้ยรถคันใหญ่แต่ใช้เครื่อง1,500เองไหวเหรอ จริงๆ ผมบอกเลยว่าเหลือ นะไปดู CRV ดีเซลสิ CRV ดีเซลอ่ะเครื่อง1,600เทอร์โบกับรถ7ที่นั่ง นะครับ ยังแบบลอยๆเลยสบายๆเลยครับนะฝากระโปรงเดิมนะครับสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะครับหัวน็อตนี่ไม่เคยแกะ นะครับ ทุกอย่างเดิมหมด นะครับ ถ้าใครสนใจคันนี้นะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย 062-640-7776 นะครับ กับผมเนทออโต้ครับ